รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาแกะกล่องนะครับ S สี่ HYBRID S สี่ นะครับ หลังจากที่เราเคย
แจกอะไรคะ แจกอะไรคะ
ไม่ได้แจกครับ อันนี้ <laughs> รีวิว ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิว HYBRID S สาม ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดู HYBRID S สี่ นะครับว่ามันจะมีคุณสมบัติอะไรพิเศษบ้าง มานะมาดูกันเลย นี่ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีตัวเครื่องมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีรีโมทนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ อ่า มาดูตัวนี้ S สี่ นะครับ มันจะ มันจะรับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้นะครับ S สี่ มันจะรับเฉพาะ ไวไฟ นะครับ กับ ดิจิตอลนะครับ ทีวีภาคพื้นดินนะ อันนี้เชื่อมต่อกับจานดาวเทียมไม่ได้นะครับ นี่ ถ้าเป็น S สาม ถึงจะเชื่อมต่อจานดาวเทียมได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติเหมือนกันกับ S สาม แต่มันจะต่างกันตรงนี้แหละ อันนี้มันจะเชื่อมต่อกับทีวีดิจิตอล ส่วนอันนี้เชื่อมต่อกับทีวี ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบโบราณนะ สาย เอ วี ที่เป็นทีวีโบราณนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของ S สี่ กับ S สาม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อ ไวไฟ ให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับครับเรียบร้อย รีโมทก็ใส่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เชื่อมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะแดปเตอร์ ในส่วนด้านหลังทีวีนะครับ เราก็จะใช้ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่มีอยู่นี่นะครับ อันนี้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถใช้ทีวีเครื่องนี้เป็นจอคอมได้นะครับ ส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราจะต่อกับ HYBRID S สี่ ก็มีช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ส่วนใครที่ต้องการใช้สาย เอ วี ก็เชื่อมต่อแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันเลย นี่ก็คือมันทำงานปกตินะครับ ไฟจะขึ้นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า เปิดทีวี ให้เลือกซอสเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ กดที่ทีวีนะ กดซอสนะครับตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ กดโอเค นะครับ ก็จะเป็น ทีวี อ่า เป็นกล่อง S สี่ ขึ้นมาโชว์เรียบร้อย เราก็เชื่อมต่อ ไวไฟ เลยครับ ตัวนี้ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เชื่อมจานดาวเทียมนะ มันเป็นทีวี ดิจิตอลบวกทีวีอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เราไม่มีเสา ทีวีดิจิตอล ถ้าเกิดใครมีเสาทีวีดิจิตอลหรือว่าเสาหนวดกุ้งนะครับ ที่อยู่ใกล้ภาคพื้นดิน เสาส่งภาคพื้นดิน ก็ทำการจูนหาคลื่นอัตโนมัตินะครับ ส่วนเราไม่มีเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อ ไวไฟ นะครับ โดยการใช้แอป โอเค เดี๋ยวเรา ในระหว่างนี้เราเข้าเชื่อมต่อ ไวไฟ ก่อนแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม มาที่ ไวไฟ นะ แล้วก็ ค้นหา ไวไฟ ที่อยู่บ้านเรานะ อืม เราจะใช้ตัวบนสุดนะครับ แล้วก็ใส่ รหัส ไวไฟ เลยครับ กดโอเค เชื่อมต่อกดโอเค เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ exit ออก แล้วก็ไปที่ ไปอัปเกรดข้อมูลให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ โอ ที เอ นะครับ เลือก โอ ที เอ แบบออนไลน์ แล้วกดเริ่มต้น
แต่เบิ่งเลยเมื่อนี้ สองขั้น กินกัน แต่เด้ ตามไปเด้อจ้า
รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะใช้งานได้
ไม่อยู่ทั้งสี่
อ่า มาดูการรับชมผ่าน YouTube นะครับ เราจะต้องโหลด แอปของ S Plus มานะครับ พิมพ์คำว่า S Plus นะครับ S Plus HYBRID นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง แอปนี้ใช้สำหรับดู YouTube นะครับ ผ่าน HYBRID S สี่ นะครับ ถ้าเรา ถ้าดูทีวีอินเทอร์เน็ตเราใช้รีโมทดูได้ แต่ถ้า ดูดู YouTube เราต้องดูผ่าน การควบคุมผ่านแอปของ S Plus HYBRID
หอมหลายมาเสีย
หลังจาก
เย็น
ติดตั้งเสร็จนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ทำการเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ทำการเชื่อมต่อมือถือ แอปนะครับ ผ่านกล่อง S Plus ให้เรียบร้อยนะครับ
คุณแม่สิกินข้าวแล้ววางสิพ่อเราบ่วาง
เชื่อมต่อ
ก็บอก
ลงทะเบียนนะครับ อันนี้กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย อันนี้เราลงทะเบียนผ่าน S Facebook นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อเรากดยอมรับเลย เนี่ยครับตรงนี้ให้เราทำการเชื่อมต่อ เปิด เปิดกล่องนะครับ เปิด S S สี่ ให้ขึ้นเป็นไฟสี สีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบนี้ก็คือเครื่องติดแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อม เชื่อมกล่อง กับแอปของเรา ค้นหาอุปกรณ์ นะครับ นี่เจอแล้ว S สี่ เราก็เชื่อมต่อ ถ้ามันเป็นสีเขียวแบบนี้ใช้งานได้นะครับ เราก็กดได้เลยตรงนี้ YouTube
อันอันชื่อธรรมคัดแล้วอันแล้วแต่อันเขาจะหาเจ้าเจ้าไปหาตู้เย็นเลย ที่พนักงาน
จ้ะ
เจ้าของดีๆวะ
ถ้า
เจ้าแดดละเบิ่งต้องเบิ่งอยู่ตู้เย็นบ่มีดอก
ถ้าดูช่องเราจะไม่มีลิขสิทธิ์
เราเงินเจ้ามันบ่ขาดเนาะ แม่น บ่ขาดบ่แม่นหยังเด้ บ่ขาดน่ะมันบ่ได้กิน
เจ็ด
ก็แล้วไป มันบ่ขมนะ
ใช่ เจ็ดร้อยที่ไหนหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกตอน หนึ่งพันเจ็ดร้อย Yes sir เพิ่งออกมาได้กี่ตอนเอง หลักร้อยนี่แหละ สามร้อยไม่กี่ร้อยวะ เออหลักร้อยนี่แหละเพิ่งออกมาได้ร้อยกว่าตอนอ่ะ
อ่ะกินกันอัน
ลูกโตอ่ะ
ความเร็วนะครับ
แซ่บยังท่านเอง
จะช้าจะเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้
จางบ่ จางแต่ใส่เจมาบ่ถึงนะอันนี้คือเจยาก
ไม่หรอก บางอ่ะมีเกมมีมีทุกอย่าง
<laughs> อันนี้เนื่องจากอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ มันก็เลยจะมีปัญหานิดนึง ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหามันก็จะลื่นไหลปกตินะครับ โอเค สำหรับเมนูในนี้นะครับ เมนูในมือถือ สามารถเลื่อน เนี่ยครับ เลื่อนหน้าจอมันก็จะตามเราเลย กด play นะดูทีวีผ่านเน็ต กดโอเค อันนี้ใช้รีโมทควบคุมได้ทั้งสองอย่าง ส่วนรีโมทที่มาพร้อมกล่องจะควบคุมเฉพาะทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะ อันนี้เรากด
ไปนักเป็นเตะใจเด้อตำหุ่ง
ลองเปิดปิดเครื่องใหม่ ถ้าเกิดมันค้างหรือว่าทำงานช้าลงนะครับ เราก็ทำการเปิดปิดเครื่องใหม่อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแบบทีวีอินเทอร์เน็ตผ่านรีโมทนะครับ ให้เครื่องเชื่อมต่อสัญญาณ ไวไฟ ก่อนนะครับ ตรงนี้ เชื่อมต่อสัญญาณ อ่า แบบนี้นะครับ เราก็กดได้เลย กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปุ่ม Play จากนั้นก็จะมี มี box ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เลื่อนนะครับ มีเลื่อน เลื่อน เลื่อน สามารถเลื่อนได้ วนลูป แล้วกดโอเคนะครับ เมื่อต้อง ต้องการเปิดทีวี เรากดโอเค ปึ๊บ แล้วกดตกลงอีกรอบนึง
Experiments with infrared photography and has concentrated on the technique ever since.
ถ้าอยากดูช่องอื่นนะครับ กดโอเค
In color photography, we capture the visual spectrum, that is blue, green, and red.
เนี่ยครับ
In infrared, we capture near-infrared light as well.
เราก็เลื่อนดูตามนี้
Chlorophyll in plants uh, absorb the visual spectrum to use this for photosynthesis. And the cell walls, on the other hand, reflect near-infrared light. And this
ที่นี่เราไม่ค่อยจะมีพื้นที่นะคะ ห้องคุณอยู่ทางนี้ค่ะ
นี่ครับ การดูทีวีก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ย กดย้อนเมนูนะครับ สามารถเลือกดูได้ ดู YouTube นะครับ ให้ดูผ่านแอป S Plus นะครับ ดูทีวีให้ดูผ่านรีโมท โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ